ครับ เฟืองบ่หลายครับ แต่ว่าข้าวหลายๆ จักร้อย 200 บ่เสี่ยเดช โอ้ มีแต่สอบปุ๋ยอ้อยครับ
เสียก็ไปเสีย เดือนสี่เดือนก็ดอกกระเดี้ย เฮ็ดจั่งใด โอ้ย
คันแม่นกระสอบน้ำแข็งนี่จะได้อยู่หว่าง 200 สอบ
กินดีบ่ โอ้ย เอาแล้วมาแจ้ง โอ้ย
จากทีมงานตองเก้าครับ เหลืออีกรอบหนึ่งครับ ครับ จาก ครับ พี่น้องข้าวบ่ทันขึ้นลานครับ โทรมาหาครับ 0969269881 ครับ บริการฮอดหม่องฮอดที่ครับผม เบิ่งงัวงามผู้ซอย ซอยโคมนี่จักหมื่นครับเนี่ย ฮะ จักหมื่นกันปล่อยจักหมื่น
บ่จักโคมนี่จักบาท
75 ปล่อยอยู่บ่
ปล่อยออกคอก
ปล่อยออก <laughs> 75 ก็บ่ปล่อยครับ
ปล่อยออกคอก
พามาเบิ่งงัวงามผู้ซอยนะครับ ครับ เพิ่นมีโคมหนึ่งครับ อยู่คอกพุ้นก็มีบ่
คอกพุ้นก็มี
โอ้ มีแต่ตัวงามๆ ครับ หมอลำโอเด้งก็บ่ได้มาจักเทื่อนะครับ มา ครับ นางนี่แฮงงาม ครับ เพิ่นเล่นงัวเงินแสนครับ ใกล้เพิ่นบ่ได้ดอก ผมงัวเงินหมื่น <laughs> ของเพิ่นงัวเงินแสนอีกเยอะพี่น้อง อันนี้ TF KF31 ครับ เนี่ยครับ ลองเบิ่งกันสนใจนะครับ ทักเข้ามาเบิ่งเด้อ เนี่ยครับ 35 เพิ่นก็ปล่อยอยู่เนี่ย <laughs> ครับ โคมนี่ 75 ต่อรองครับ <laughs> <laughs> 75 ต่อรองครับ ตัวนี้ท้องนะครับ แม่สาวนี่นางแดงท้องนะครับ <laughs> ครับ มาเบิ่งงัวงาม งัวเงินแสนครับ ขอบคุณพี่จงรักนะครับ เข้ามารับชมแล้วนะครับ ขอให้เฮงๆ ครับ ร่ำรวย ร่ำรวยครับ มื้อนี้พาทีมงานจัมโบ้นะครับ ตองเก้านะครับ มาซอยงานพี่งานน้องครับ 150 กระสอบโดยประมาณนะครับ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะครับ <laughs> ครับ เบิ่งกอง กองให้พร้อมนะครับ ทีมนี้สีข้าวกองเฟืองให้นำ
อันนี้ก็เป็นบ้าได้คนละบาท
ใครสนใจทักเข้ามาครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อน ไปสีข้าวซอยเพิ่นก่อน